บ
อ่าเชิญขึ้นมาเลยครับผมฝั่งนี้บ้างก็ได้นะครับผม
ครับ
ฝั่งนี้บ้างก็ได้นะฮะ เดี๋ยวโดมกับตั้มอยู่ตั้มอยู่ตรงกลางก็ได้
ได้ครับ อยู่กันยาวๆครับอยู่ตั้งแต่แดด
แล้วคุณไปยืนอะไรคนเดียว
อ่ะเห็นตรงนี้มันว่างไงผมก็เลยมาให้มัน
อ๋ออ๋อโอเค
balance เออ สังเกตได้ว่าคนที่อยู่จะหน้าตาดีทุกคนที่มาบนเวที
อ่า
นะครับโอเคโอเค
ตรงนี้นั่นไหมฮะ
เดี๋ยวเรามาสุดท้ายนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราศิลปินทุกท่านที่อยู่บนเวทีแล้วก็ทุกคนนะครับที่มาชมวันนี้ เรียนเชิญมาข้างล่างนะฮะ อ่าช่วยกันร้องนะครับผมโอเคครับก็เราทุกคนนะครับเปรียบเสมือนผลผลิตจากต้นไม้ใหญ่ที่คอยแผ่กิ่งก้านนะครับคุ้มครองให้นะครับดูแลพวกเราไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับหลายต้นนะครับก็เราก็คือเป็นต้นไม้ของพ่อนะครับที่จะช่วยดูแลและรักษาโลกใบนี้รักน้ำนะครับรักดินเหมือนที่พ่อนะครับรักนะครับแล้วก็เราจะเป็นต้นไม้ของพ่อเรามาช่วยร้องกันนะครับนะครับผม
โอเคได้ครับ ครับผม อ่า ครับผม ขอให้ทุกคนที่นั่งดู
ในเพลงต้นไม้ของพ่อ
อ่าคนที่นั่งดูช่วยกันร้องได้นะครับผมอ่า
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรักลงไป เพื่อที่ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้ที่สูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และจะอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยิ่งงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยิ่งงดงาม
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาโลกใบนี้นะครับผมเริ่มจากตัวเรานะครับเริ่มจากเมืองไทยกันก่อนนะครับ
อ่าใช่ ครับผม ครับผม
วันนี้ขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับที่
อ่า
อยู่ณตรงนี้นะครับ คุณตั้มคุณโดมแล้วก็ศิลปินทุกๆท่านเลยนะฮะแล้วก็ที่ที่กลับไปแล้วด้วย
ใช่ ครับผม อ่าใช่
นะครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ช่วยให้เรามีคอนเสิร์ตดีๆในวันนี้นะครับผม